เหนื่อยไหม
ยกลง
เดินลงก่อนยังใครเนี่ย
เอาเข้าอัลบั้มหน่อย
เอาเข้าหมดแล้ว เดินลงมาในสุกมากหมดแล้ว
ลื่นระวังนะไม่ใช่ระวังลื่น
ลื่นระวัง
ลื่นระวัง ไม่ใช่ระวังลื่น ลื่นระวัง
เอาไม่ต้องไป
ไม่ได้เข้าอัลบั้ม เอาไปไหนไปไหน
ฟาดไปเลย
เดินกลับ
ยังไงก็เอาไปโหลด
เอา อ๋อ
ไม่ทางลงนี่นี่
อ๋อทางลงเหรอนี่
โอ้
เอาแต่เด็กที่นี่ลงขึ้นมากเลย
มีทางลงไหม นี่
ทางลงลงไปเลยครับไปเลี้ยวขวาตรงรถครับ
อ๋อ
ไม่แต่ว่าไกด์เราให้ขึ้นไปไหมหรือว่าลงไปรออยู่นั่นเลย
ลงค่ะเขานับคนแล้วอย่าขึ้นไปอีก
ไป ลงดีๆดูบันไดด้วยครับ ดูบันไดด้วยครับไม่ยศมา
โอ้เวียน
เวียนเทียน
ลง YouTube มาไหว้พระนำกันครับพี่น้อง มาไหว้พระพุทธรูป ไหว้พระพุทธรูปที่เมืองเชียงรุ้ง
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
องค์ใหญ่12 ปัน
ปางลีลา
ความสูงประมาณ100 เมตรแหละครับพี่น้อง ความสูงนี่100 เมตรแหละครับ
ปางลีลา
ภาพ
สวยงาม
เป็นพระพุทธรูปปางลีลา
เยอะเลยพระพุทธลีลา
มางามมากนี่ครับ นี่คือรอบฐานครับ รอบฐาน รอบฐานก็สวยงาม ได้บรรยากาศกัน
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนาะ ลงเขา
อันนี้คือผู้มาสักการะนะครับ ดูท่านะครับโมเมนท่าไหว้พระนะครับ เป็นท่า ถ่ายครับผมถ่ายรูป ท่าถ่ายรูป
ไปเลือกเอา เอามา
หลายแต่อยู่ข้างหลัง
ดอกบัว สูง
คือดำแท้ล่ะ
ครับ สะท้อนแสงครับพี่น้อง สาธุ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 
แม่บ่เห็นหนาองค์พระเลย
สาธุ ถ้ามีพระพุทธรูปอยู่ไสผึ้งก็สิไปหาเพิ่นนำเนาะนี่ผึ้ง
โอ้อยู่เต็ม
ก็เล่าเบิดเลย
พระพุทธรูปปางลีลา พุทธรูปปางลีลาอยู่วัดเชียงรุ้งสวยงามมากนะครับ ผึ้งอยู่ตรงแขนด้วยนะครับตรงศอก ดูฐานนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณแม่ๆครับ
จ้า แม่ๆ ก็ โอ้โห
มาหลาย
ครับผม นี่
เมื่อยหลาย
คักนี่ นี่ก็เลยพยายามบอกเพิ่นอยู่ว่าถ่ายวิดีโอนี่ฮู้จักกดชัดวิดีโอแน่ บ่แม่นว่าเพิ่นกดวิดีโออยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กดช็อตชัดนั่น
บ่แซ่บ
เออ บ่ชัดนั่น เพิ่นว่าวิดีโอภาพกูหายไปไส เพิ่นว่า ซะแท้ล่ะเพิ่นบ่ได้กดอันนั้น
เออ
เพิ่นบ่ได้กดแฟลช บ่กดถ่าย นี่ นี่ นี่ครับ นี่ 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 ผู้เพิ่นนี่แหละครับผม อ่ะ ก็เป็นเอื้อยที่มาทัวร์นำกันล่ะครับพี่น้อง มาทัวร์ที่เมืองจีน วัดเชียงรุ้ง เป็นวัดทางพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่ใหญ่ที่สุดในสิบสองปันนามณฑลยูนานครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ถูกใจ
ใครไม่ได้มาพลาดนะครับ พลาดจริงๆ ครับ ใครไม่มาพลาดจริงๆ ครับ อันนี้คือศาลานะครับ ศาลา โอ้ยพี่ อยู่บนเขาล่ะพี่น้องนะครับ ยังเห็นพระวิหารอยู่ข้างล่างครับ
เอาหน้ามาเจ้า มานี่
นี่ มองไปก็มีตึกราวบ้านช่องนะครับ ของชาวเชียงรุ้ง
ไม่ ไม่ จับให้พี่ พี่กดเอง เอาหัวเจ้าออก เอาหัวเจ้าออกทีหลัง เอ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ
เอาออก
สองมือออกก่อน
มันแหลแห้ง
เอาใหม่ สินอนหลับลงก็ได้
อันนี้ก็มีเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยครับพี่น้องนะครับ นักท่องเที่ยวที่สวยที่สุด
ไหนพี่อ้อยแล้วสอนยังไง
ครับ
แบบพี่ อันนั้นละแค่หันขึ้นแบบนี้
ดีๆ เด้อ
แบบพี่ก้อยนี่ล่ะ
มาไหว้พระพุทธรูปครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
จะบ่ถ่ายให้ข่อยสว่างบ่
ดูสิ ดู ดู